สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วค่ะ เพจขายส่งแหนแดงนะคะ วันนี้นะคะมาแชร์วิธีนะคะ ช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงวัวของเราได้เนาะ ช่วยลดต้นทุนยังไงเดี๋ยวเราไปเลยกันเลยค่ะ หนึ่งนางเอกของเรานะคะก็จะเป็นแหนแดงค่ะ แล้วก็รำข้าวแล้วก็หัวอาหารของวัวนั่นเองนะคะ นี่ วัวของเรานะคะก็จะอารมณ์ดีแบบนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะคึกคักนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนอาหารจานโปรดที่น้องวัวชอบมากเลยนะคะ ลูกค้าลอง คิดดูนะคะ คิดตามดูเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราให้หัวอาหารแล้วก็ให้รำข้าวนะคะ โดยที่ไม่มีแหนแดงเลย คือมันจะเปลืองขนาดไหนนะคะ มันจะ ทราบว่าลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเลี้ยงวัวอยู่เนาะ กำลังประสบปัญหานี้อยู่นะคะ ยิ่งยุคนี้นะคะ เราก็ต้องนำ อ่า พืชนะคะ ที่กรมวิช-กรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้ อ่า คัดสรรคัดเลือกแล้วก็พัฒนาต่อยอดมาแล้วนะคะ ว่าสามารถ อ่า ให้วัวกินได้นะคะ มีโปรตีนเยอะนะคะ อีกอย่างก็คือน้องวัวก็จะคือชอบมากๆเลยนะคะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหานะคะ วิธีลดต้นทุน วิธีลด ค่าใช้จ่ายในส่วนของเรื่องซื้อหัวอาหารนะคะ ก็ ลองเพาะเลี้ยงแหนแดงดูนะคะ ถ้าส- สงสัยขั้นตอนไหนสามารถสอบถามแล้วก็ทักมา ถามทางเพจได้นะคะ เพจยินดีให้คำปรึกษาเนาะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งค่ะ อันนี้คือสะดวกง่ายมากๆนะคะ ที่สำหรับ อ่า ท่านไหนนะคะ ที่สะดวกให้เป็นแหนสดๆเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ ให้ระหว่างวันได้นะคะ หรือว่าจะให้ช่วงไหนก็ได้ตามแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ ตามแต่แล้วแต่เราว่าสะดวกแบบไหนนะคะ จะตักให้สดๆแบบนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นแหนสดแบบนี้เลย เขาก็ชอบเหมือนกันนะคะ นี่เขาก็ชอบกินเนาะ ก็คล้ายๆกันแหละค่ะกับหญ้า ก็เสริมๆกันไปนะคะ อันไหนที่ช่วยลดต้นทุนได้ แล้วก็ประโยชน์ไม่ได้ลดลงเลยนะคะ นี่ก็ แน่ใจได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นพืชของกรมวิชาการเกษตรเนาะ ทางเพจของเรานะคะ ก็ขายนะคะ จำหน่าย จำหน่ายทั้งแหนแดงสด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจเพาะเลี้ยงเพื่อเลี้ยงให้ ให้เป็นอาหารวัวแบบนี้ค่ะ เป็นอาหารไก่ เป็นอาหารเป็ด เป็นอาหารหมูแบบนี้ค่ะ สามารถทักมาปรึกษาทางเพจได้นะคะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ ลองมาปรึกษากันก่อนเนาะว่า อ่า ทางเพจมีวิธีเตรียมบ่อยังไง วิธีขั้นตอนยังไงนะคะ แล้วก็วิธีเพาะเลี้ยงให้แหนแดง สวยสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ แม่พันธุ์สวยเนาะ จะทำยังไงดีนะคะ อันนี้สามารถ ทักมาปรึกษาทางเพจได้นะคะ นี่น้องวัวก็จะชอบกินมากเลยนะคะ นี่ดู ซึ่งดูแล้วนะคะก็สำหรับเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับที่ท่านใดที่ไม่มีสถานที่จะเลี้ยงน้องวัวแบบนี้เนาะแบบเป็นทุ่งหญ้าเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือสำคัญเลยนะคะ น้องแหนแดงของเราจะช่วยได้มากเลยนะคะ นี่น้องวัวอย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะ มีเรื่องราวดีๆก็จะมาแชร์กันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ